โอ้เฮ้ย
เอาหวัง
ฮะ
ในหมู่บ้านเราเนี่ยข้าเห็นว่าเจ้าหล่อที่สุด
เฮ้ยตาถึงนี่หว่า
ถ้าอยากได้สาวคนไหนก็คงไม่ใช่เรื่องยาก
โอ้ ย อยู่แล้ว อ้าวและนางก็มาแล้วสาวสวยในป่าเปลี่ยวข้าจะพิสูจน์ให้พวกเจ้าดู
งั้นพิสูจน์เลย
เฮ้ยเฮ้ยจ้า
เลย
ข้ามีนามว่าหวังปี้เจ้าและแม่นางล่ะ
ข้า เสี่ยวอี
เย้ยชื่อ
เสียวอี
ได้ยินชื่อก็เสียวแล้ว
ถึงข้าจะไม่หล่อจนเจ้าต้องเหลียว แต่ข้าจะทำให้เจ้าเสียวจนต้องร้องขอชีวิต
อย่ามาสามหาวกับข้านะ
อ๋อข้าสีหาวเยอะ
อย่างนี้ต้องสั่งสอน
เอาเจ้าสั่งสอนก็เอาสิ
เอาเลยใช้ท่าจ้ำขยำเป่า
ต้องเจอนี่ท่าตั้มขยำเป่าเย้ย
นี่นี่
โอ๊ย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 โดนจุดศูนย์ถ่วงเข้าหน้าบ้านลำบากใจงั้นต้องไปหลังบ้านแล้วก็
ฮะ
โยกเยกเอ่ยโยกเยกน้ำท่วมเมฆที่เยกเข้ามาโอ๊ยโดนอีกแล้วโอ๊ย
เอาสิ้นหวังแล้ว
เอาหวัง
ข้ายังไม่สิ้นหวังเพราะข้าหวังปี้เจ้านี่
เหรอนี่นี่
โ
เอาหวัง
เอาหวังสู้สู้
อ๊ยโอ๊ยสิ้นหวังละโอ๊ยโอ๊ยหมดหวังด้วยโอ๊ยความหวังพังทลาย
เอาหวังสู้สิสู้เอาหวัง เป็นไงบ้างเอาหวังอุ้ยวรยุทธ์เจ้าอะสู้นางไม่ได้
โอ๊ย อย่างนั้นเหรอ
ถ้างั้นต้องไปหายาจกซู
ใช่ใช่ใช่
ยาจกซูเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยาจกซูแล้วก็มาเจอชายหนุ่มในป่าไผ่ใครกันหนอนี่ท่านพี่ยาจกซูอยู่ไหมข้ามาหายาจกซู
ก็ข้านี่แหละยาจกซูปรมาจารย์เพลงมวย108กระบวนท่า
เอ้า ทำไมหนุ่มขนาดนี้แล้วท่านพี่เอ้ยท่านยาจกซูรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะนะขอรับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเจ้าไปเจออะไรมา
ข้าไปเจอผู้หญิงมาคนหนึ่งข้าถูกใจนางเลยล็อกคอนางหวังจะข่มขืนนางแต่นางกระทืบข้าเลยหมดท่าวิ่งมาหาอาจารย์นี่แหละ
เอาคัมภีร์เพลงนี่ไป
อะไรเนี่ย
มันคือเพลงมวยกังฟูที่ล้ำเลิศ108กระบวนท่าอย่างเช่น พยัคฆ์เมฆาอาชาผงาดสุดสวาทนารีอิสตรีรำพึงและเด้งดึงตุ้มพวง
โอ้ย เจอท่านี้สตรีลำพึงแน่ๆเลยอาจารย์
เด้งตามตุ้มหน่อย
เด้งตามตุ้มโอ๊ยโอ๊ยเอวเริ่มดีแล้วล่ะอาจารย์และท่านี้ก็เริ่มเสียวแล้วอาจารย์เสียวแล้วล่ะเสียวแล้ว
และก่อนที่เจ้าจะไปข้ามีอะไรจะให้เจ้ามันคือสุดยอดในยุทธภพมันจะทำให้เจ้าหนุ่มขึ้น
โอ้โห
แข็งขึ้น
โอ้
แรงขึ้น
โห
นานขึ้นและที่สำคัญเลือดลมดีฟิตปัง
โอ้โห โอ้โห
กำลังวังชาไม่มีตกเหมือนข้า และนี่คือโอสถทิพย์จากทางเช่าหรือที่เขาเรียกกันว่าย่าหนอนแห่งเขาเหลียงซานที่ข้าปรุงพิเศษ เคล็ดลับกว่าพันปี แค่30 นาทีก็ออกฤทธิ์ ไม่ว่าศึกเหนือศึกใต้101 7 ย่านน้ำเจ้าจะทนอึดที่สุดในยุทธภพ
จัดมาเลยอาจารย์ อาจารย์คอหักอาจารย์คอหักแล้วหัก
หมดลม
รอฟังผลนะอาจารย์และบัดนี้ก็ถึงเวลาเผด็จศึก ช้าก่อนแม่นางเสียวอี
อย่ามาขวางทางข้าถอยไปซะ
ถอยได้ไงตั้งใจมาสี
ไม่เข็ดใช่ไหมหวังปี้เจ้า ข้าเกลียดหน้าและชื่อของเจ้าจริงๆเลยได้ข้าไม่เกรงใจละไอ้คนไร้ค่า
ข้าจะดูไร้ค่าแต่เรื่องท่าและลีลาข้ามีครบมา อย่าพลาดนะทำอะไรเสียวแน่เฮ้ยจะปั๊บปั๊บจะโอ๊ยโอ๊ยพลาดเองอ๋อจุกจุก
หวังปี้เจ้า
ครับจารย์
ใช้กระบวนท่าในคัมภีร์เพล
คัมภีร์เพล โอ้ นี่เลย โดนทุกท่า เสียวทุกลีลา ว้าว ใช่เลย นี้ต้องจัดไป ครับจานเฮ้ยเจ้า คัมภีร์เพลงมาแล้วนี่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 นะนี่นะนี่ ตุ้มทรงพลังนี่ เจอตุ้มทรงพลังหน่อยเป็นไงเฮ้อมาเข้ามา เอาเลย2 ชั่วโมงผ่านไป เฮ้อ นี่ ไม่รู้สึกถึงความเหนื่อยยากลำบากใจ
ไรวะ
เด้งไงแวะนี่เฮ้อ ต่อ โดยเฉพาะที่ท่าเด่น ท่าชาวสวนชาวไร่ แดง นี่3 ชั่วโมงผ่านไป เฮ้ยจะเป็นไงเป็นไง
หวังปี้เจ้า
เป็นไงเล่า
ข้ายอมแล้ว
ไม่ยอมก็เกินคนแล้วล่ะน้อง
ทำไมเจ้าถึงแข็งแรง และนานเช่นนี้
ก็นี่แหละชายชาตรีตัวจริง
สุดยอดจริงๆหวังปี้เจ้าข้าชอบเอ้ยข้ายอมแล้ว
เหรอ เพลงสูตรลับเฉพาะจากทางเช่าที่ดีที่สุดในปริมาณที่มากที่สุด เพียง30 นาทีเพลทั้งวันฟันทั้งคืน